งอ่ะ
โอเคพร้อมนะ
ไป
อืม
รอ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  พลัง
อ้าวโอ้สวยแล้ว
น็อกดาวน์
เออ
เลือดพี่โอ
ล็อก
ต่อไปหมุน
เดี๋ยวโดนกลางฟูมฟักนะ นี่ระเบิดฟูมฟัก
ฟอร์ส
บัฟเบิร์นได้เลยครับ ไอมอน
เดี๋ยวบอสบนเดี๋ยวบอสบน
เมนูอื่นไหม
เอ้า
อ้าวฟูมฟักอีกรอบ
เอ้า เหี้ย
เอ้า
เนอะ
แปดสิบเลยเหรอวะ
บอสมาไม่ทันพี่
เร็วเกิน
จะไปหันหลังครับ
โอ้
น็อกดาวน์
ต่อไปหมุน
คนไฟค้างไว้ที่หมุนนะ
เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง
ตีไปเลยเดมอนเหลือกี่วิ
หกวิครับ
เหลือห้าวิ
ทันทันทันตีไป
เจ็ดสิบแล้วนะ
คุมพักเสร็จหมุนนะคุมพักเสร็จหมุน
มีดอก
ดอกหนึ่งไม่เป็นไร หมุน หันหลัง เออท็อปเดี๋ยวเฉียงให้หน่อยนะ
อ่าเดี๋ยวนะพนักงานขอดูก่อน
เฉียงสิบเอ็ดอะ
โอเคได้
น็อก
น็อก
น็อกน็อก เดี๋ยวหกสิบเอ็ดหยุดนะรอเดมอน
เดี๋ยวละ
เดมอน
อ่าเดี๋ยวบอสล่างเดี๋ยวบอสล่าง มาตัดดอกตรงนี้ก่อนนะตรงตรงเกือบ
อ่า
หกสิบสองนะหกสิบสอง
กลางๆอ่ะ <coughs> หลบหน่อยหลบหน่อย
โอเค ตีเลยตีเลย
โล่
พี่โอมเลือดพี่พี่โอมเลือด เดี๋ยวภูมิฟักนะครับ
ภูมิฟ้าคอสครับ
บอกเพาะด้วยระวัง ต่อไปหมุน
ต่อไปหันหลังนะหันหลัง
พุ่งแทงน็อกดาวน์ครับ
น็อกห้าสิบสามแล้วนะ
อืมเดี๋ยวขยับ
พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ
เอ่อ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ดอกตรงเตรียมสอบไปแล้วหมดพอดี
ห้าสิบ เดี๋ยวฟูมฟักนะ เดมอนหมดแล้วใช่ปะ
มีหนึ่งดอกอ่ะ
หมดแล้วครับ
มีหนึ่งดอก สอง สองดอก
ดอกเดียวดอกเดียวมันช้า
บอกเพาะด้วยครับ บอกเพาะด้วย ต่อไปหมุน สี่สิบเอ็ดหยุดนะ รอเดมอน
ด้านหลังน็อกดาวน์
เดี๋ยวบอสเอาล่างนะถ้ามันล่างล่างเดี๋ยวบอสล่าง
เดมอนเดมอน
<coughs> มาตัดดอกตรงตรงนี้ก่อน
สี่สองสี่สองสี่สองแล้วนะ
ตัดดอกก่อน ตัดดอกตรงซิป ตัดดอกตรงซิป
สี่สองแล้วนะคะ
ชนเลย ชนแล้วตีเลย ตีเลยครับ เดี๋ยวภูมิฟักนะ ภูมิฟักบอกเพาะ
อืม
ตัวเพาะ
บอกเพราะใครได้โอเคต่อไปหมุน
พี่โอ๊คระวังพี่
วอล์ก
ทุบแทงต่อไปหันหลัง
หันหลังครับ
น็อกดาวน์นะ
น่าจะพ่นไฟ
น็อก
สามเอ็ดแล้วนะ
ให้สามสิบเลย
อ่ะ
สามสิบแล้ว
พ่นไฟค้างภูมิฟักนะ ค้างภูมิฟักนะ
ฟูฟักแล้วอะไรต่อ
ปาลตีธรรมดา
เดมอนหมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วครับ
โอเค น่าจะมีดอกหนึ่ง
ฟัก
มีสองดอกอยู่ตรงใต้ตีนบอส
ภูมิฟักบอกเพาะ
ฟูฟัก
สองเลยเหรอ
ออกออกออก
เป็นตัวหนึ่ง
เป็นตัวสอง
สอง ต่อไปหันหลัง
ตีลูกก่อนนะหันหลัง
หันหลัง
เดี๋ยวรอเดมอนก่อนรอเดมอนรอบนึง
ยี่สิบสามแล้วอ่ะ เขายัง
หมด
รอก่อน
ไม่บัฟนะ
ทีแล้วเนี่ย
น็อกนะ
อืมเลือดเลือดเลือดบอกเพราะน่าจะโดนลูก
อ่ะเดี๋ยวบอส
เดมอนเดมอนตัดดอกตรงกลางตรงกลาง
เดี๋ยวบอสทางซ้าย มา แซม ตรงกลาง
กลางหน่อยเด้อ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ชน ระเบิดโล
ระเบิดโล่ด้วย
มีตัวตรงกลางบอสอีกแล้วบอส
วงตรงกลาง
ระเบิดไปแล้ว
ระเบิดหมดแล้ว
ระเบิดไปแล้วโอเค เดมอนเหลือกี่วิ
เหลือสี่สิบสี่
อ่าสี่สิบวิครับ
ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ด
ตีเลย เข้าลูปครับตีลูกด้วยตีลูกด้วย
ไอ้เหี้ย ลั่นแล้วนะ จบเองนะ
อืมเป็นไรอ่ะ
ผมกำลังตีลูกครับ
เออเดมอน ต่อไปหน้าหลัง
เดมอน
พี่โอมด้านหน้า
เดมอนหน้าหลัง
หมุน
แล้วก็หมุน
หมุนลบเองนะที่สองลบเองนะครับลบเองนะ
หันหลังนะ
หมุนแล้วหันหลังนะ
หันหลัง
อ้าว
โอ้ย
หักคอเลยพี่โอ
พ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ
ต่อไปมาร์กกลาง มาร์กกลางแทนหน่อยครับ
พ่นไฟแล้ว mark ระเบิดต่อไป
มาฟังหน่อยดิ
mark ระเบิด mark ระเบิดต่อไป demon
ยังพี่
ต่อไปอะไรวะฟูปักปะ
เอา โดนอะไรวะเนี่ย
เดมอนหมดแล้วโอเค
demon ขัด demon แล้วขัด
เดมอนรอน็อก
เดี๋ยวบอสบน เดี๋ยวบอสบน
เดมอนรอน็อกน็อก
โอเค
นึกว่าค่ะ
น็อกเสร็จปู
ไป
ต่อมาก็
ปัก
ฟูมฟัก
ฟูมฟัก
ถอด
ฟูมฟัก
ฟูมฟักแล้วก็บอกเพาะ
เฮ้ย
ดับโล่ครับดับโล่ดับโล่
โล
โลแล้ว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 
โอเค หน้าหลัง
บอกเพาะบอกเพาะ
บอกเพาะบอกเพาะ
ฟักบอกเพาะ
ต่อไปหมุน
หมุน
ต่อไปหันหลัง
หาหลังครับหาหลังหาหลัง
พ่นไฟ
พ่นไฟ
มามามาฟังอะนะซันมามาฟังอะนะ
พ่นไฟ mark ระเบิดนะต่อไป
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว
เดมอนหมดแล้ว
ต่อไปก็ demon
ไม่เป็นไร ตายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
ขัด
จบ
ฟูมฟัก
เล้ง
รวดเร็วมากวันนี้
บอกเพาะ จบ
เล้ง
โอ้ลืมลืมเดมอน
อะไรอ่ะ ขอจุ่มก่อนไม่ได้เหรอ <chuckles>
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไหมมีชุดไหม
โซ่คิวขยะ
ทำไงดีไม่มีตังค์เลย
สามแผ่น